สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำธุรกิจ Blue Diamond นะครับ และไอเดียช่องทางการหารายได้จากธุรกิจนี้นะครับ วันนี้นะครับ ถ้าคุณอยากมีเงินใช้นะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับ จะชวนไปขายของเหรอ ก็ไม่รู้จะขายใครนะครับ ไม่รู้จะขายได้ไหม เปลี่ยนเป็นชวนไปรวยเลย ง่ายกว่าครับทุกคน รายได้เสริมนะครับ ไม่ต้องขายก็ได้ตังค์ ทำครั้งเดียวมีรายได้ตลอดชีวิตนะครับ โดยนะครับรายได้แรกนะครับ ก็คือการแนะนำธุรกิจนะครับ และแนะนำสินค้านะครับ แค่ สิบ คนนะครับ คุณก็รับโบนัสค่าแนะนำไปเลยนะครับ หนึ่งพัน บาท และคนต่อๆไปก็คนละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ โดยคุณแนะนำเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ คุณก็จะมีรายได้ไปตลอดชีวิตเลยละครับ โดยคุณแนะนำมาแค่ สิบ คนนะครับ แค่ สิบ คนนี้นะครับ ซื้อสินค้าเข้ามาในระบบนะครับ เดือนละ หนึ่ง ชิ้นนะครับ คุณก็จะได้ชิ้นละ สามสิบ บาทนะครับ สิบ คนก็จะได้ที่ สามร้อย บาทนะครับแต่รายได้ไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ เพราะ สิบ คนที่คุณแนะนำมานะครับ ก็จะไปแนะนำต่ออีกคนละ สิบ คนนะครับ และคุณได้ถึง สาม ชั้นเลยนะครับ เรามาดูตรงกลางนะครับ วันนี้นะครับ คุณแนะนำมานะครับ เป็น จี หนึ่ง นะครับ ก็คือ Generation หนึ่ง นั่นเองนะครับ จี หนึ่ง ของคุณนะครับ ก็จะแนะนำต่อนะครับ เป็น จี สอง จี สอง ก็จะแนะนำต่อนะครับ เป็น จี สาม นะครับ โดยทุกคนทำเหมือนกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง คนแนะนำเพียงแค่ สิบ คนนะครับ จี หนึ่ง ของคุณก็จะมีอยู่ที่ สิบ คนนะครับ จี สอง หนึ่งร้อย คน จี สาม หนึ่งพัน คนนะครับ และรายได้ของคุณก็อยู่ที่เดือนละ สามหมื่นสามพันสามร้อย บาทนั่นเองแหละครับ และคุณสามารถรับรายได้นี้ไปง่ายๆ โดยไม่ต้องขายสินค้าสักชิ้นนะครับ เพียงแค่คุณรักษาสิทธิ์ในการรับรายได้นี้นะครับ ในการรักษาสิทธิ์นะครับ คุณเพียงแค่มียอดซื้อเข้ามาในระบบนะครับ เดือนละแค่ หนึ่ง ชิ้นนะครับ สูตรความสำเร็จง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณแนะนำสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับ และธุรกิจดีๆแบบนี้นะครับ ส่งต่อไปให้เพียงแค่ สิบ คนนะครับ คุณจะแนะนำมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากแนะนำเพียงแค่ สิบ คน คุณก็ปล่อยให้ สิบ คนนี้นะครับ สร้างรายได้ให้กับคุณในทุกๆเดือนทุกๆเดือนนั่นเองแหละครับ โดยที่คุณไม่ต้องทำงานหนัก เพียงแค่คุณรักษาสิทธิ์ในการรับรายได้นะครับ ก็คือซื้อสินค้าเข้ามาในระบบเดือนละ หนึ่ง ชิ้นนะครับ คุณก็สามารถรับรายได้ไปเลยละครับ คำถามคือทำไมต้องซื้อแล้วคนอื่นจะซื้อหรอ อย่าคิดซับซ้อนครับ คิดง่ายๆครับ ถ้าวันนี้คุณซื้อของชิ้นละ สองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วคุณได้เงินคืน สามหมื่นสามพันสามร้อย บาท คำถามคือคุณจะซื้อไหม แน่นอนครับ คำตอบที่ได้ก็คือคุณต้องซื้ออยู่แล้วครับ เพราะคุณเสียไปแค่ สองร้อยเก้าสิบ แต่คุณได้คืนมา สามหมื่น บาท คนนั้นก็คิดเหมือนคุณครับ คนที่คุณแนะนำมา คนที่คุณกำลังจะไปแนะนำครับ เพราะเราจ่ายเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาท แต่เราได้คืนมา สามหมื่น บาท แสดงว่าในทุกๆเดือนนะครับ ทุกๆคนที่คุณแนะนำมาและแนะนำต่อก็จะมียอดซื้อเข้ามา เดือนละขั้นต่ำก็คือ หนึ่ง ชิ้น และรายได้ สามหมื่นสามพันสามร้อย บาทของคุณก็จะได้ทุกๆเดือนนั่นเองแหละครับ แล้วรายได้ของคุณนะครับก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามตำแหน่งที่คุณค่อยๆขึ้นไปนะครับ จะหลักแสนหลักล้านนะครับ ไม่มีเพดานรายได้ขึ้นอยู่กับที่คุณอยากได้นะครับ แล้วลงมือทำมันครับ เป็นนายตัวเองนะครับ ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าถ้าวันนี้นะครับเรามี mindset ที่ปิดนะครับ เรามี mindset ของการเป็นลูกจ้างนะครับ มี mindset ของการเป็นพนักงานประจำนะครับ เราจะมองว่าธุรกิจนี้นะครับ มันยากนะครับ แล้วก็ทำยาก และมองว่ามันไม่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าคนไหนนะครับมี mindset ที่เปิดนะครับ ให้โอกาสตัวเองนะครับ มี mindset ของการเป็นนายตัวเองนะครับ อยากมีอิสรภาพทางเวลา อยากมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ เขาจะมองว่าธุรกิจนี้ครับ สามารถพาเขาไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ แล้วมีคำถามอีกนะครับว่าจะทำได้หรอ แนะนำใครไม่เป็นนะครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครวิ่งเป็นนะครับ ถ้ายังไม่หัดเดิน คุณจงให้เวลากับการเรียนรู้นะครับ ให้โอกาสตัวเองนะครับ เรามีคนเก่งๆมากมายนะครับ ที่จะช่วย support คุณ ช่วยให้คำแนะนำและคอยช่วยเหลือคุณนะครับ ถ้าวันนี้นะครับคุณ say yes นะครับ เข้ามาเรียนรู้ในธุรกิจนี้นะครับ เราจะไม่ปล่อยให้คุณล้มเหลวนะครับ เราจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จนะครับ เพราะเราเชื่อว่าทุกๆความสำเร็จของคุณนะครับ ก็คือความสำเร็จของเราทุกคนนั่นเองนะครับ และการแนะนำไม่ได้ยุ่งยากเลยครับ เพราะธุรกิจเรานะครับ ออกแบบวิดีโอแนะนำธุรกิจ ลิงก์แนะนำธุรกิจ แนะนำสินค้ามาให้คุณ คุณเพียงแค่ส่งสิ่งเหล่านี้นะครับ ไปให้คุณที่คุณจะแนะนำนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากเลยละครับ วันนี้นะครับเราเสียเงินไม่รู้กี่แสนไม่รู้กี่ล้านนะครับ เสียเงินเรียนตั้งแต่อนุบาล ประถม มัธยม จนถึงปริญญานะครับ เพื่อมารับเงินเดือน หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น หรือไม่กี่หมื่นนะครับ คำถามคือแล้ววันนี้นะครับ ผมบอกว่าเราเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจนะครับ ราคาที่ต้องจ่ายไม่กี่ร้อย เพื่อรับรายได้หลักแสนหลักล้าน คำถามคือคุณจะทำไหม คำตอบก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณจะเลือกให้กับตัวเองครับ วันนี้นะครับ ถ้าคุณแนะนำสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนเหล่านั้นแล้ว เขายังไม่สนใจ อย่าเพิ่งท้อครับ แล้วอย่าเพิ่งทิ้งเขาไปไหนครับ เขาไม่ได้ไปไหนจากคุณนะครับ เขาเฝ้ามอง เฝ้ามองความสำเร็จในตัวคุณ แล้ววันนั้นเขาจะเดินกลับมาหาคุณเองครับ วันที่คุณสำเร็จ แล้วเขาจะถามคุณว่าทำอย่างไร เขาอยากทำบ้าง พอถึงตอนนั้นคุณเพียงแค่แนะนำสิ่งดีๆให้กับเขานั่นเองแหละครับ มีคนเคยบอกว่านะครับรวยเร็วได้นะครับ แต่รวยง่ายไม่เคยมีนะครับ ผมเชื่อว่านะครับคุณคือคนที่จะสำเร็จคนต่อไปนะครับ และผมเชื่อว่าคุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ทุกคนนะครับให้โอกาสตัวเองเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ